รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดูเธอก็เหมือนทั่วไปที่ผ่านมาแล้วก็ไป ไม่เห็นในสายตา ก็ฉันนั้นอาจจะรั้นเกินไป ดูเป็นคนหนูมั่นใจ ไม่เห็นจะต้องแคร์จนวันนั้นที่ฉันได้เข้าใจ ว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ว้าวสัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเราตลอดไป เธอคือคนที่ฉันแน่ใจคือคนที่ฉันมั่นใจ คือคนที่เฝ้ารอ เธอทำให้ฉันได้รู้และเข้าใจ ว่าความรักที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ว้าวสัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเราตลอดไป สัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเราตลอดไป
คุณโมนาอยู่ที่ไหนครับคุณโมนาครับ คุณโมนา คุณโมนาครับ คุณโมนาครับ
ไหม
เป็นไงบ้างคะ
กินน้ำเข้าไปมั้งน่ะ แห้งแล้วตัวแห้งแล้ว
เป็นไงบ้างไม่รู้เรื่องเมื่อคืนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุณ เขาเจอผีกันที่คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอเจอผีหลอกมันก็จะทุกคนเจอผีกันหมดแต่คุณนอนอยู่คนเดียวไม่เจอไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นกับคุณเลยเหรอ
เขาก็กลับมาที่นี่
ผีใครครับผีพ่อคุณนั่นแหละ
เออ
ถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้ พินัยกรรมมันคงต้องเปิดแล้วล่ะครับ
คุณหมออดุลยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าห้ามเปิดพินัยกรรมเด็ดขาด
ผมไม่สนแล้วไม่อย่างนั้นผมจะขออำนาจศาลในการเปิดพินัยกรรมเอง
ใช่ฉันว่ายังไงพินัยกรรมก็ต้องเปิดนะฉันมีลูกต้องเลี้ยงดูนะคุณ
ผมขอยืนยันอย่างชัดเจนนะครับ จนกว่าศพของคุณอดุลจะถูกเผาจะไม่มีใครได้เห็นพินัยกรรมทั้งสิ้น
ยิ่งคุณทนายพูดแบบนี้ผมยิ่งมั่นใจเลยว่า คุณนั่นแหละที่เอาศพไปซ่อน
ไม่ต้องเถียงกันครับไม่ต้องเถียงกัน ผมเป็นคนเอาไปเองครับ
คุณอภิชาติครับ นี่ใช่ศพคุณพ่อของคุณหรือเปล่าครับ
ถึงหน้าตาจะดูไม่ออกเนี่ย แต่ผมคิดว่าใช่
ผมคิดว่าไม่ใช่ใครคนอื่นแล้วครับ
แล้วคุณโมนาว่ายังไงบ้างครับ
ดิฉันก็ว่าใช่ค่ะฉันจำเสื้อสามีดิฉันได้
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ
เอ่อคุณคุณสับปะเลอถึงถึงบู้จะอ้วนนะครับแต่เครื่องในบู้เนี่ยใช้งานไม่ได้เลยครับขายไม่กี่ตังค์ครับ
โอ้โหสามคนนี้รวมกันนี่ราคาไม่เท่าปลาทูเข่งหนึ่งเลยนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเลย
อย่าอย่าอย่าฆ่าใครเลยนะครับมันเป็นบาปครับ
ข้าพเจ้านายอดุลเจนวานิชได้ทำพินัยกรรมฉบับนี้ไว้เพื่อแสดงเจตนาว่าหากข้าพเจ้าถึงแก่กรรมข้าพเจ้าจะขอมอบทรัพย์สินที่มีทั้งหมดในปัจจุบันให้แก่ ให้แก่นายอภิชาติเจนวานิช แต่เพียงผู้เดียว
ไม่จริงอ่ะฉันไม่เชื่อ
คุณทนายครับ ผมขอถามอะไรคุณทนายอย่างได้ไหมครับ ไอพินัยกรรมฉบับเนี้ยคุณทนายได้มาจากมือคุณอดุลโดยตรงเลยป่ะครับ
ที่คุณถามแบบนี้เนี่ยหมายความว่ายังไงครับคุณนักสืบ อีกอย่างคดีนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวผม และผมก็ไม่ได้จ้างคุณให้มาสืบเรื่องนี้ด้วย
ถ้าคุณไม่ได้ทำผิด คุณจะกลัวอะไร หรือว่าคุณกลัวว่าสุดเขตเขาจะไปสืบรู้ความจริง
นี่ไงหลักฐานที่จะบอกว่าพินัยกรรมที่คุณเขียนขึ้นมาเองนั้นมันเป็นของปลอม ถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะครับ ตัวอักษรของแต่ละตัวเนี่ยในพินัยกรรมนี้ กับตัวผีถ้วยแก้วที่เราเล่นกันเมื่อคืนนั้นตัวอักษรนั้นเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนเลยทีเดียว โดยการเอาผงสีน้ำที่ทำจากดอกกุหลาบที่คุณเบนนั้นวาด ผสมลงไปในน้ำหอมบนรถของคุณพ่อของคุณ แล้วก็ให้คุณพ่อของคุณนั้นสูดกลิ่นเกสรนี้เข้าไป จนทำให้เกิดอาการหอบหืดกำเริบขึ้นมา คุณก็เลยโยนความผิดให้น้องของคุณ โดยการใช้ผงกุหลาบที่น้องของคุณวาดรูปขึ้นมานั้นใส่ร้ายป้ายสีให้กับน้องคุณนั่นเอง ผมพูดอะไรผิดไหมครับคุณอภิชาติ
ฉันไม่คิดว่าแกจะเลวแบบนี้ ไอ้ชาติ พอครับคุณเบนคุณเบนพอครับ
ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้ความร่วมมือ ในที่สุดเนี่ย เราก็ได้ตัวคนร้ายกันสักที
ยินดีครับคุณตำรวจ
แต่ฉันมาคิดดูดีๆแล้วนะ ฉันว่าน่าจะมีอีกคนหนึ่งอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ว่ะ
ใช่ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันน่ะ ว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ปรากฏตัวออกมา
ใครวะ
นี่ยังมีญาติมาเคารพศพของหมออดุลอยู่อีกเหรอเนี่ย ถ้าเขารู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นคงช็อกน่าดู
อันนี้ทำมาเรื่องสมบัติมรดกอะไรกันอีกนะ หาสนั่นแน่ คุณธเนศครับ รู้จักไหมครับญาติฝ่ายไหนครับ
พ่อ
คุณอดุล
คุณพ่อ พ่อ
คุณอดุล คุณยังไม่ตายจริงๆเหรอคะเนี่ย โอ้ย
คุณพ่อ
คุณอดุล คุณยังไม่ตายจริงๆด้วยอะ โอ้ยขอบคุณสวรรค์ โอ้ยขอบคุณสวรรค์
กะเอาไว้อยู่แล้วเชียว
ที่แท้สิ่งที่ฉันสัมผัสได้ ก็คือหมออดุลเองเหรอเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยครับเนี่ย
เป็นยังไงล่ะคุณนักสืบ แผนของผมนี่ พอใช้การได้ไหม
สุดยอดเลยครับคุณหมอไอการที่ชิงตายเนี่ยฮะก่อนจะโดนฆ่าตายเนี่ย แหม มันทั้งนะครับเอาชีวิตรอดด้วย แถมยังรอจับตัวฆาตกรไปในตัวด้วยครับสุดยอดเลยครับ
แต่แต่ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าอภิชาติต้องการฆ่าคุณตั้งแต่แรกอะแล้วทำไมคุณไม่จัดการเลยล่ะคะ
ทำอย่างนั้นมันก็จบเร็วเกินไปละสิ สู้หาเกมอะไรลับลับล่อล่อ มันสนุกกว่าเยอะเลย
จริงด้วยสิคะตั้งแต่โมนาคบคุณน่ะไม่มีวันไหนไม่สนุกเลยนะคะ เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น วันที่โรงพยาบาลที่โมนาพบคุณน่ะก็เป็นคุณจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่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  ที่คุณรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วเห็นผมเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าผม แอบเข้ามาหอมแก้มคุณ ตอนคุณหลับไงล่ะ
เอ่อคุณหมอครับแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะครับ ไอตอนพิธีรดน้ำศพอะครับทุกคนก็เห็นแล้วว่าคุณหมอเนี่ยเป็นศพไปแล้วอะครับ เอ่อ คุณหมอทำยังไงเหรอครับ
มันจะไปยากอะไร ก็นั่นอะไม่ใช่ร่างจริงซะหน่อย แต่มันอะเป็นแค่หุ่นใช่ไหมครับคุณหมอ
<laughs> เป็นร่างของผมจริงๆแต่ผมเอาตัวยาตัวหนึ่ง ฉีดเข้าไปในร่างกาย ทำให้ชีพจรเต้นช้าลงเหมือนคนตาย แต่แผนของผมนี่ก็เกือบแตกนะ ก็เพราะว่าตอนที่ผมฟื้นจากยา แล้วกำลังจะ หนีไปแอบพวกคุณเนี่ย คุณแม่คุณก็ ดันมาเห็นผมซะก่อน
ผมไม่ใช่แม่ผมครับแม่เขตมันครับ
อ่ะแม่แม่แม่
เออ
อ๋อ ครับ
นี่ เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเห็นอะไรไม่รู้แต่ที่ฉันเห็นนะ ขึ้นมานั่งบนโต๊ะนี่ทำไมเนี่ยที่ทำมาหากินเราเออเดี๋ยวก็เสื่อม
แหมก็เห็นเหมือนในทีวีอ่ะเขาต้องมีเริ่มนั่งแล้วก็พูดแต่รู้ไหมเห็นไหม เป็นอย่างที่แม่พูดเลยคุณหมออดุลเนี่ยแม่เห็นจริงๆเงาคุณหมออดุลกำลังวิ่งหนีออกไปไม่มีใครเชื่อแม่เลยอ่ะ
โอ้ยดีแล้วครับที่ไม่มีคนเชื่อนะครับถ้าเชื่อเนี่ยป่านนี้แผนแตกไปนานแล้วครับ
โอ้ เฮ้ยระบบน็อกดาวน์มีถอดประกอบด้วยนี่หว่า
ครับผม
เออแม่ ทีหลังพูดอะไรให้มันน่าเชื่อถือดิฮะเวลาพูดอะไรมันน่าเชื่อถือคนฟังเขาจะได้เชื่อไงอันนี้มีแต่ลมมีแต่หมามีแต่ลมมีแต่หมาแล้วใครก็ไม่เชื่อ
ก็มันชินนะพ่อ
โอ้ยดีแล้วครับที่ไม่มีคนเชื่อเนี่ยจะได้เนียนไปตามแผนได้ไงครับ
อ๋องั้นก็จ่ายค่าแผนมาเลยค่ะแล้วก็ยังค่าข้าวค่ากับข้าวอีกฉันคิดถูกๆสองแสน
โอ้โห งกถึงวินาทีสุดท้ายทั้งหมดนี่มันสี่พันเจ็ดเองนะทั้งหมด
แล้ว
เออจะเอารับสองแสน
นี่ ลุงยังไม่รู้อีกเหรอครับ
ว่า
ว่าป้าเป็นคนขี้เหนียวอย่างเงี้ยแล้วตั้งแต่จีบกันครั้งแรกลุงไม่รู้เลยเหรอ
ถ้ารู้ตั้งแต่จีบครั้งแรกก็คงไม่มีเจ้าเขตออกมาแล้ว
คุยอะไรกันนะฮะ
เปล่า
จะกินป่ะ
อืม
เออ
กินอะไรกินอะไร
ทำของว่างให้มันกินไง
มุกนี้ยังเล่นอีก
ออกมาเล่นทำไมจะเก็บแล้วเถอะพูดกันอย่างนี้ก็ ซ่อมเสียบเลยฮะ
อืมเก็บเก็บเก็บแม่เก็บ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  มานี่มาเก็บเก็บเก็บ
ฟังเรื่องต่อไปไหมเดี๋ยวฉันจะเล่า
อ่ะ
คุณหมอคะ งั้นคืนนั้นที่ติ๊งถูกขังในห้องก็เป็นฝีมือของคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในระหว่างที่ผมกำลังแอบมองพวกคุณว่า คุณจะหาผมเจอไหม แล้วก็ผมกำลังใจชื้นอยู่ทีเดียว ว่าพวกคุณกำลังไปผิดทาง แต่แล้วจู่ๆหนู ก็วกกลับมา ผมจำเป็นต้องทำ ขอโทษนะหนูนะ เออว่าแต่ว่าอะไรทำให้หนูวกกลับมาหาผมในห้องนั้น
เออ คุณหมอคะ งั้นคืนนั้นที่ติ๊งถูกขังในห้องก็เป็นฝีมือของคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมจำเป็นต้องทำ ขอโทษนะหนูนะ เออว่าแต่ว่าอะไรทำให้หนูวกกลับมาหาผมในห้องนั้น
เออ อืม หนูเห็นมันน่าสงสัยอะค่ะก็เลย ลองไปดูมั่วๆเท่านั้นเองค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ถ้างั้นศพที่เผาตะกี้ศพใครครับ
อ๋อ ผมให้สัปเหร่อหาศพไร้ญาติมานะครับคือไหนๆจะเผาแล้วก็เลยทำบุญให้เขาไปด้วยนะครับ
เอ่อส่วนผมจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้แบบมึนๆงงๆนะครับไม่มีใครเชิญมา ตังก็ไม่ได้ แต่ยังไงผมก็ดีใจนะครับคุณหมอ ที่ผมได้มาเรียนรู้แผนแยบยลแบบนี้ ยังไงวันหลังอาจจะต้องขอความช่วยเหลือคุณหมอบ้างนะครับ
ถ้าไม่ใช่เรื่องที่จับลูกชายตัวเองในข้อหาฆ่าพ่อแล้วก็ ผมคงคิดไม่ออกแล้วครับ
ฮะ ก็ในเมื่อทุกอย่างเนี่ยคลี่คลายแล้วนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาต ไปนำตัวผู้ร้ายเนี่ยเข้าคุกก่อนแล้วกันนะครับ ว่าแต่คุณอดุลเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากบอกลูกบ้างไหมครับ
ฉันว่าอย่าเลย นายรีบไปเถอะ
อย่าเพิ่งเลยครับ ผมอยากพบเขาอีกครั้ง
ลูกแบบไหนนะที่คิดฆ่าพ่อแม่ตัวเองได้
อืม
ชื่ออภิชาติเนี่ยชื่อจริงมันต้องเป็นชื่ออภิชาติชั่วแน่ๆเลย
แม่เราเนี่ยไม่ใช่คนในครอบครัวเดียวกับเขานะเราไม่รู้หรอกไอ้ความเป็นมายังไงมันเป็นยังไงมายังไงตื้นลึกหนาบางไงเราไม่รู้หรอกอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาเลย
มันก็จริงนะแต่ไอการที่คนเราเนี่ยมันจะคิดฆ่าพ่อตัวเองได้มันต้องเป็นคนชั่วจริงๆพ่อ
อืม
ผมไม่มีอะไรจะพูดทั้งนั้นผมสารภาพไปหมดแล้วจะอะไรอีก
ผมไม่ได้จะให้คุณพูดอะไรเกี่ยวกับรูปคดี แต่ผมอาจจะถามคุณว่าคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อคุณอีกไหม
ไม่มี
ป่านนี้แล้วแกยังไม่สำนึกอีกเหรอ อย่างน้อยแกก็ควรจะขอโทษพ่อ
คุณตำรวจรีบพาผมไปเข้าคุก
คุณอภิชาติครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่อยากขอโทษ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า ผมอยากจะให้คุณ พูดในสิ่งที่อยู่ในใจของคุณระบายสิ่งที่คุณรู้สึกกับคุณพ่อของคุณออกมา ถ้าจะติดค้างกันไปตลอดชีวิตกัน มันจะดีเหรอครับ
ขนาดตอนมีชีวิต พ่อยังไม่เคยจะฟังผมไม่เคยสนใจผมเลย แล้วครั้งที่ตายไปแล้วเขาจะไปรับรู้อะไร
ใครว่าฉันไม่สนใจแก
พ่อ
แกยังเรียกฉันว่าพ่ออยู่อีกเหรอ ทุกคนครับ ผมขออยู่คุยกับ ลูกแท้ๆของผม เชิญครับ รวมทั้งลูกที่ผมเก็บมาเลี้ยงด้วย
อ๋อ ที่คุณอภิชาติลายมือเหมือนคุณหมอมากๆ ก็เพราะว่าตอนเด็กๆ คุณหมอเป็นคนจับมือคุณอภิชาติให้เขียนหนังสือด้วยตัวเองใช่ไหมคะ แต่คุณธเนศรู้ว่ายังไงก็ต้องมีจุดที่มันแตกต่างกันบ้าง ก็เลยหลอกให้สองคนนั้น เล่นผีถ้วยแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และเรื่องที่คุณเบนถูกผลักตกน้ำและคุณอภิชาติถูกมัด พวกคุณคงจะสงสัยว่าใครเป็นคนทำ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้สัปเหร่อไม่ก็คุณเอง
ตอนสมัยเด็กๆคุณอภิชาติชอบเล่นมายากลมากครับ คุณหมอก็เลยซื้อหนังสือมายากลให้ตั้งหลายเล่มและหนึ่งในนั้นก็คือกลที่เกี่ยวกับเงื่อนครับ
งั้นคนที่ผลักคุณเบนตกน้ำก็คือคุณอภิชาติเองใช่ไหมครับ แล้วก็แกล้งทำเป็นเหมือนว่าตัวเองถูกมัดไว้เสียเองอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
นี่มันคดีพยายามฆ่าเลยนะเนี่ย
พ่อจะด่าจะว่าอะไรผมก็พูดออกมาเถอะ แต่ถ้าจะรอให้ผมขอโทษพ่อ ไม่มีทาง
ลุกขึ้นเถอะลูก ขึ้นกับพ่อ มาใกล้ๆพ่อ พ่อขอโทษนะลูก